ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับแบ้งบ้านไร่ วันนี้ครับพามาชม อ่า สวนทุเรียนครับ สวนทุเรียนนี่ อันนี้ได้สองปีกว่าครับ ทุเรียนอายุสองปีกว่า เป็น รากคู่นะครับเนี่ยอย่างนี้เลย นะทุเรียนรากคู่ เนี่ยครับสูงเกือบสามเมตรแล้วครับตอนนี้ อ่า หลายคนถามมาว่าการให้น้ำนะครับให้ยังไง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับให้น้ำ เราเป็น สปริงเกอร์แบบนี้นะครับ นี่ เขาเรียกสปริงเกอร์แฉก แบบนี้ นะครับ เราจะฉีด อย่างนี้ แล้วก็จะไปหาโคนคือคือคล้ายๆแบบจะไม่ได้เป็นน้ำนะครับเป็นคล้ายๆเป็นละอองเพราะช่วงนี้มันเป็น หน้าร้อนอะเนาะ ทุเรียนแบบคล้ายๆว่าฉีดเข้าพุ่มเข้าพุ่ม ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เป็นหยดๆอย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้เลย นะครับโคนทุเรียนก็อย่างเงี้ยครับ ให้มันสูงสูงสูงกว่าพื้นดินหน่อย เนี่ยเป็นโล่งๆอย่างนี้นะ เนี่ยเนี่ยโคนโคนก็จะให้สูงกว่า อ่าพื้นดินอย่างนี้ อ่าถ้าเป็นโคนขึ้นมา เนี่ย ก็คือระบบน้ำคือตั้งไว้ครับตั้งไว้แบบนี้เลย คือสูบทีเดียวก็คือรดได้ทั้งสวนเลย เนี่ย อย่างนี้เลย เนี่ยครับ นี่ นู่นนะครับ อ่าสุดท้ายนั่นก็จะเป็นอ่าโซลาร์เซลล์ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับ ก็จะมีอันนี้ช่วงแรกๆก็ยังทุเรียนยังโตไม่มากครับก็สามารถปลูกอย่างอื่นแซมไปได้ มีตะไคร้มี อ่าผักสวนครัวต่างๆครับแล้วก็มีนี่ มะละกอกล้วย ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยครับ ก็จะเอาไว้ใส่ทุเรียนบ้างใส่ผักใส่ใส่ได้ทุกอย่างครับ ใบไม้ก็คือปุ๋ยนี่แหละครับปุ๋ยจากต้นไม้ที่เราปลูกกันแหละนี่ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะ ก็ใช้ ใบไม้นี่แหละครับเป็นปุ๋ย ไม่ต้องได้ทำอะไรเลยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีสารเคมีเลย นี่ครับเพราะว่าทุเรียนฉีดสารเคมีไม่ได้อยู่แล้ว ฉีดไม่ได้ครับตุยทันทีเลยครับ นี่ครับ อากาศดีครับวันนี้ เลยพามาชมอยู่หลัง เขา บ้านหลังเขานะครับเนี่ยบ้านติดเขา อากาศดีครับเย็นครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ครับเนี่ยเห็นปะก็จะเป็นอย่างนี้ ท่อธรรมดาเลยครับ เอ่อ น้ำส่ง ท่อส่งท่อเมนนี่ใช้เป็นท่อ อ่า สองนิ้วครับ ท่อสองนิ้ว อ่ะ ท่อสองนิ้ว รองสุดท้ายก็เป็นมะพร้าวกับกล้วยครับ ตอน ตอนแรกๆก็ปลูกกล้วยไว้เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย คือลงตอนแรกเราต้องลงกล้วยไว้ ลงกล้วยไว้เพื่อให้เป็นน้ำเลี้ยงของ อ่า ทุเรียนเรา นี่เป็นไงครับ นี่ครับ เช้าๆเดินมาดูสวน ตรงร่องนี้ก็เดี๋ยวจะมีเอาปลามาปล่อยครับ เลี้ยงปลาในร่อง ครับ เกษตรผสมผสานครับ ทุกอย่าง นี่ เป็นกล้วย อ่า สุดท้ายนั่นก็เป็นข้าวโพดนะครับ แต่ว่าเก็บไปหมดละ ข้าวโพดข้าวเหนียว เก็บขายไปหมดแล้วครับ เกลี้ยงเลย นี่ครับ บรรยากาศ นี่ เนี่ยครับ การให้น้ำ คือถ้าเราวางระบบน้ำดีนะครับ ก็จบครับ ระบบน้ำดีตั้งแต่แรก ระบบน้ำดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ทำเกษตร สำคัญมากครับ ปัจจัยหลักเลยครับ น้ำ ทำเกษตรนี่ระบบน้ำต้องดีๆครับ แล้วเราจะไม่เหนื่อย เราไม่ต้องมาคอยลากสายยางอะไรอย่างนี้ ครับ ทำไร่ทำสวนมันไม่ต้องทำให้เหนื่อยได้ครับ สมัยนี้ เราจัดการดีๆครับ ไม่จำเป็นต้องมาตากแดดทั้งวัน จัดการระบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถทำได้ครับ นะครับ โตไล่เลี่ยกันครับ ประมาณสามเมตร สามเมตร สามเมตรครึ่ง ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ระบบน้ำเนาะ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมว่างผมก็จะมาไล่ตอบให้ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ